จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถสร้างระบบบ้านอัจฉริยะหรือว่า smarthome ได้ด้วยเจ้าไมโครบิตจิ๋วตัวนี้ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เปิดปิดประตูด้วยเสียง จะเป็นยังไงนั้นเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ Upskill ของคุณทุกวันได้ที่นี่ที่ Re-upskill สวัสดีครับ พบกับช่อง Re-upskill นะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับเข้าไปสู่โลกแห่งการเรียนรู้การสร้างระบบ Smart Home นะครับ หรือว่าบ้านอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ก็เราจะเรียนรู้นะครับด้วยการใช้ ชุดคิดนะครับ Smart Home ซึ่งเป็น ชุดคิดนะครับที่ เราจะใช้เรียนรู้ในการสร้างนะครับระบบบ้านอัจฉริยะ ซึ่ง ชุดคิดนี้นะครับก็จะใช้บอร์ด micro:bit นะครับ ซึ่งจะเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่เอาไว้สำหรับการควบคุมนะครับระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยในการเรียนรู้การ สร้างระบบ Smart Home นะครับเราก็จะใช้ ความรู้ในการเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่า coding แล้วก็ใช้ตัว micro:bit นะครับ เป็นบอร์ดหลัก ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับก็จะเป็นภาษาบล็อกนะครับซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ง่าย หรือจะใช้เป็น JavaScript นะครับหรือว่าเป็น Python ก็ได้นะครับซึ่งเป็นภาษาในการเขียนโปรแกรมยอดนิยมในขณะนี้นะครับสำหรับการเรียนรู้นะครับกับ ชุดการเรียนรู้ Smart Home Kit อันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในการสร้างระบบ ควบคุมนะครับบ้านอัตโนมัติ หรือว่าบ้านอัจฉริยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดประตูหรือว่าหน้าต่างด้วยเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนระดับน้ำ หรือว่าจะเป็นการสร้างระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ยอดนิยมในขณะนี้นะครับแล้วก็การสร้างระบบอัตโนมัติอื่นๆนะครับอาจจะเป็นระบบการให้อาหารปลาให้อาหารแมวให้อาหารสุนัขอัตโนมัตินะครับซึ่ง ในชุดนี้นะครับก็สามารถสร้างโปรเจกต์หรือว่าสร้างโครงงานได้หลากหลายนั่นเองนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับก็เหมาะสำหรับ คนที่สนใจนะครับคนทั่วไปที่อยากจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับการสร้างโปรเจกต์หรือว่าโครงงาน บ้านอัจฉริยะหรือว่า Smart Home นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กนะครับก็แนะนำว่าให้ เรียนรู้นะครับโดยมีผู้ใหญ่นะครับให้คำแนะนำก็เป็นเด็กก็แนะนำที่อายุแปดขวบขึ้นไปนะครับสามารถเรียนรู้ในการสร้างบ้านอัจฉริยะได้แล้วนะครับสำหรับชุด Smart Home Kit นะครับเป็นของ Elecfreak นะครับก็เหมาะสำหรับห้องเรียนนะครับที่เป็นแบบ STEM นะครับ STEAM ซึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้ในด้านทักษะ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับหรือว่าบูรณาการหลายศาสตร์นั่นเองนะครับ ก็ ในกล่องเนี่ยนะครับก็จะมีด้านหน้าจะเป็นรูป รูปของ Smart Home นะครับเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมี รายละเอียดของอุปกรณ์ด้านในนะครับ แต่ว่า ในนี้เนี่ยจะไม่มี micro:bit นะครับ จะไม่มี micro:bit รวมมาด้วย เราจะอาจจะต้องหา micro:bit มาเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะมี อันแรกนะครับ ก็จะมีคู่มือ ของ อตัว Smart Home Kit นะครับ คู่มือเนี่ยก็จะ มีความหนานิดนึงนะครับ ด้านในเนี่ย ก็จะเป็นการ สร้างนะครับ โปรเจกต์ต่างๆด้วย micro:bit นั่นเอง ก็จะมีตั้งแต่การ แนะนำนะครับว่า micro:bit เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะมี โปรเจกต์ต่างๆนะครับ ให้ศึกษาได้เลยนะครับ เช่น ระบบพัดลมอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับข้างใน ตรงนี้นะครับด้านหน้าเลย ก็จะมีชุดเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็น หน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์นะครับ หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับสำหรับการใช้แสดงผลข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ออกแบบมาได้พอดีนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไป แสดงผลข้อมูลนะครับ ที่เราจะเอาพุทออกไปให้ ให้ดูนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจสอบนะครับการชนหรือว่าแรงกดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ก็ เอาไปใช้ในโปรเจกต์อาจจะเป็นการ เปิดปิดประตูก็ได้นะครับ หรือว่าตรวจสอบการชนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ วัด อุณหภูมินะครับ ตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ แอล อี ดี นะครับ Rainbow ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ สีรุ้งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ วัดค่าเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น noise sensor นะครับ แล้วก็ ตัวต่อมานะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดค่าแสงนะครับ ตัวนี้สามารถ วัดค่าแสงได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ยอดนิยมนะครับ ก็คือ เซ็นเซอร์ วัดความชื้นในดินนะครับ หรือว่า soil moisture นะครับ ก็เราสามารถเอาไปใช้ในโครงงาน รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นมอเตอร์กระแสตรงนะครับ มอเตอร์กระแสตรง ก็จะติดตั้งบนแผ่นฐานแบบนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใช้สายนะครับเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวต่อมานะครับเซ็นเซอร์ตัวสุดท้าย จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับรีเลย์ตัวที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวบอร์ดขยายนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีชื่อว่าเซนเซอร์บิตนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดขยายนะครับที่ทำงานนะครับ ด้วยไฟเลี้ยงประมาณไฟเลี้ยงที่สามโวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้ในกล่องนะครับก็จะมี servo นะครับ servo ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของ Elecfreak นะครับ เป็น servo รุ่นแรงดันต่ำนะครับ ก็สามารถใช้ที่ไฟเลี้ยงสามโวลต์ได้เลยนะครับสามโวลต์ถึง ห้าจุดห้า โวลต์ ก็สามารถหมุนได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็มีสายเชื่อมต่อนะครับกับเซ็นเซอร์ ตัวนี้ก็จะมีไขควงนะครับ ไขควงมาให้ แล้วก็มีสาย micro ยู เอส บี นะครับสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับตัว micro:bit นะครับ แล้วก็มีตัวใบพัดนะครับสำหรับเชื่อมต่อกับมอเตอร์กระแสตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวรังถ่านนะครับ จะเป็นรังถ่านที่ใช้กับเจ้า micro:bit นะครับ เราสามารถใช้ตัวรังถ่านตัวนี้นะครับ เป็นตัวแหล่งพลังงานให้กับ micro:bit นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ปั๊มเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ปั๊มแบบสามโวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ปั๊มแนวตั้งนะครับ พร้อมสายมาเรียบร้อยแล้ว ก็เราสามารถเอาไปใช้ในโครงงานนะครับ หรือว่าโปรเจกต์ที่อาจจะเป็นรดน้ำอัตโนมัตินะครับ ใช้ในการสูบน้ำหรือว่าเอาไปปั๊มน้ำนะครับได้เลยก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ด้านในของชุด Smart Home Kit นะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Reapp Skill ก็พา Unbox กล่อง Smart Home Kit ของ Elecfreak ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ขั้นต่อไปนะครับเราจะมาสร้างโปรเจกต์หรือว่าโครงงานบ้านอัจฉริยะนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายโครงงานในนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมช่อง Re-up Skill นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับมีอะไรอยากจะให้ช่อง Re-up Skill นะครับรีวิวหรือว่าพาสร้างโปรเจกต์หรือว่าโครงงานอะไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Re-up Skill นะครับ เพื่อทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ